สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายจ๋าเงียบๆบ่ได้เงียบหายไปไสเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายจ๋ามาอยู่สวนค่ะ พี่น้องมาอยู่สวน เอาสิพาพี่น้องตามมาเบิ่ง <coughs> สลัดพี่น้องกำลังสิอันใหญ่ <coughs> สลัดแก้วกอใหญ่ๆบ้านเฮาแหมค่ะพี่น้อง นี่ <coughs> เฮามาขยายตั้งแต่มันยังน้อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะมันใหญ่กว่านี้มันก็สิเหี่ยว อันนี้ยายจ๋าเอา อัน <coughs> พลาสติกค่ะพี่น้องพลาสติกเอามาใส่อยู่ในบ้านละบัดนี้เซาใช้แล้วก็เลยเอามา ปลูกสลัดค่ะพี่น้อง ปลูกสลัดนี่เฮาย่อขึ้นให้มันเหนือพื้นดินเนาะพี่น้องเนาะเวลาเฮากิน เพราะว่าสลัดนี่เฮากินเฮากินสดค่ะพี่น้อง อืม เฮากินสด แล้วก็มันก็ปลอดภัยกว่าการค้ามันสิบ่มีตัวแมงตัวหนอนอันที่อยู่ขี้ดินแหมจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็ฟักทองกล้าแล้วก็สิได้ปลูก นี่ก็เบี้ยผักแมงลักก็กล้าก็เกิดอีกแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้กล้าในบักแตงในบักทั่วอีกแล้วค่ะพี่น้อง <coughs> นี่เพราะว่าอยู่ข้างล่างมันเป็นพื้นดินเนาะค่ะเนาะยายจ๋าก็สิเอาต้นบักพริก ปลูกใส่กระถางนี่ล่ะค่ะพี่น้อง สิเอามาตั้งข้างล่าง <coughs> ข้างบนยายจ๋าก็เฮ็ดเป็นชั้นขึ้นมาสิค่ะพี่น้องเฮาก็เอาถาดใส่ปลูกผักสลัด กินของเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ การเทคนิคเฮาสิปลอดภัยกินจั่งใดเฮาก็ต้องเฮ็ดเอาค่ะพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่า ตนเองช่วยตนเอง ตนเองไม่ช่วยตนเองไม่มีใครช่วยตนเองค่ะ นี่กระถางหลายๆยายจ๋าก็สิไว้ถ้าปลูกพริกค่ะพี่น้อง ปลูกต้นพริกแล้วก็สิตั้งข้างล่างนี่ นี่เนาะ ตั้งข้างล่างตั้งตามพื้นดินนี่ล่ะค่ะ แล้วข้างบนเฮาก็ปลูก สลัดเฮาก็ได้กินปลอดภัย ต้นหมากฟักทองจะไปปลูกข้างนอกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ สลัดแก้วบ้านเฮางามๆสลัดคลีนเนี่ยแหมค่ะพี่น้องซื้อมาจากเม็ดซื้อมาจากอยุธยาเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะไปสิพาไปเบิ่งไสอีกตามมาเบิ่งนำกันค่ะ อันนี้ก็สตรอเบอรี่ค่ะพี่น้องปลูกพอได้กินค่ะ นี่ ปลูกพอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินเฮาเฮ็ดอันใดได้เฮาก็กินอันนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สตรอเบอรี่คือกันค่ะ ต้นหอม อันนี้ดอกหอม หอมเพิ่นก็สิเป็นออกดอก ดอกเพิ่นสิสวยงามค่ะพี่น้อง เพิ่นสิออกดอกเป็นสีชมพู เป็นคือดอกไม้นี่ใบเพิ่นก็กินได้ก็คือหอมบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้อง แต่มันเป็นหอมฝรั่งเนาะ สวยงาม อันนี้ย่าจ๋าพามาส้มหยังแม่หยังเครือพลาสติกครอบย่าจ๋าปลูกผักบุ้งค่ะพี่น้อง ปลูกผักบุ้งใกล้สิเกิดแล้วค่ะพี่น้องคันปลูกผักบุ้งคันบ่เอาความร้อนจั่งซี้คันบ่ใส่ความร้อนจั่งซี้บ่ใส่พลาสติกมันก็บ่ขึ้นให้เนาะพี่น้องเนาะอากาศมันหนาวถึงกลางเว็นมันสิร้อนแต่กลางคืนมันก็เย็นค่ะพี่น้องกำลังสิเกิดค่ะ เดี๋ยวเกิดซ้ำนี่เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์เฮาค่อยมาเบิ่งกันอีกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะวิธีการปลูกผักปลูกมีกินอยู่เมืองนอกค่ะพี่น้องเอ้ยเฮาอยู่ไสเฮาก็เฮ็ดอยู่หั้นเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้กินค่ะ เอาตามกันมาค่ะพี่น้องย่าจ๋าพาไปเบิ่งอีก นี่ก็ต้นดอกไม้ค่ะใบไม้มงคลบัดเวลามันออกเวลาเฮามีดอกไม้อยู่ในสวนเฮาเฮาไปยามเพื่อนยามพี่ยามน้อง เฮาเก็บดอกไม้มาเฮ็ดเป็นช่อเนาะค่ะนี่เฮาก็เอาไอ้ส่วนเป็นใบก็ซุมใบซุมนี่ล่ะค่ะนี่ใบงามๆค่ะพี่น้องเฮาเอามาใส่มามัดใส่กันมันก็สวยงามเฮาไปฝากพี่ฝากน้องเฮานี่กำลังสิออกดอก ดอกก็งามค่ะ ต่อมานี่ก็เป็นกระเทียมค่ะพี่น้อง กระเทียมป่า ย่าจ๋าไปเก็บมาบัดย่าจ๋าก็เลยเอาหัวมันมาพร้อมมาปลูกนี่บัดนี้ก็ได้ดอกมันนี่ต้นน้อยๆกำลังสิขึ้นอีกค่ะพี่น้องย่าจ๋ามาปลูกอีกปีหน้าก็สิได้เต็มแปลงเต็มลอกนี่อยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ปลูกนี่ดอกเพิ่นก็ขึ้นมานี่ เฮาก็ไปพัดไปกินแต่ว่าดอกมันยังอันนี้อยู่ย่าจ๋าสิเอาให้เต็มแปลงสิเอาดอกเพิ่นไว้ถ้าทำพันธุ์ต่อค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นกระเทียมค่ะนี่ กินได้ เฮาบ่ต้องไปซื้อหัวใหญ่มาปลูกอีกค่ะพี่น้องเฮาเอาเม็ดมันปลูกเนาะ นี่ล่ะค่ะเทคนิคของการปลูกสิ่งปลูกของเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ผ้าขาวๆนี่กลางย่าจ๋ากล้า <coughs> กล้าผักซี่ค่ะ กล้าผักซี่ฝรั่งกล้าผักซี่หอมป้อม อันนี้ก็กล้าอัน กล้าผักกล้าในผักกล้าผักกาดเทียนค่ะพี่น้องกำลังสิเกิดบ่ คุณน่ะอุ้ยเบี้ยผักหอมแม่ค่ะพี่น้อง เบี้ยผักหอมบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเบิ่งในผักกาดก็กำลังสิเกิดค่ะ คุณน่ะเทิงผักหอมเทิงผักกาดป้าดอยู่แปลงเดียวกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ่นน่ะงามคัก พุ่นน่ะเกิดผักหอมบ้านเฮาล่ะยาจ๋ามาปลูกยาจ๋ามากิน เอามาปลูกมันก็เลยขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกบันไดขึ้นบันหันค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ งามคักมีแต่เบี้ยผักหอมเด้อพี่น้องเด้อผักหอมบ้านเฮาค่ะ ปลูกผู้ทอดติดกำลังสิขึ้นค่ะมันฝรั่ง อันนี้เขาเอิ้นว่าต้นบ้าระเบิดค่ะพี่น้องค่ะ ส้มๆใส่แกงเห็ดแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องใส่แกงส้มก็แซ่บค่ะ ค่ะพี่น้องมานี่ก็แม่นแปลงกระเทียมเนาะค่ะเนาะ กระเทียมปลูกปีกายนี่กู้ไปกินบ่ทันบัดนี้ อันมันก็เลยออกหน่อค่ะ พี่น้องก็เลยมาปลูกต่ออีก อันนี้ก็แม่นหอมแดงบ้านเฮาค่ะ เห็นบ่ พอตาเฮาเอาไม้มาโยงมาเฮ็ดให้แล้วขึ้นแหมพี่น้องขึ้น อัน เห็นเห็นทันตาเลยแหมค่ะ พี่น้องงาม นี่ค่ะ ต่อไปหั่นก็เป็นผักแป้นเนาะค่ะเนาะผักแป้นกับกระเทียมอืม ต่อไปหั่นก็เป็นสะระแหน่ค่ะ พี่น้อง จักหน่อยอีกจักเดือนสองเดือนค่ะพี่น้องเอ้ยสิงามขึ้นคักค่ะ ก็มีผักข้าวทอง พุ่นน่ะต้นลูกเวียนแบลูกต้นลูกหมากมอนค่ะ พี่น้อง กำลังเป็นดอก ต้นหม่อนคือยายจ๋าเคยถ่ายให้เห็นซุปีค่ะกำลังเป็นดอกพุ่นน่ะ กำลังเป็นดอกเป็นหมากดกดกค่ะพี่น้อง ง่าน้อยเกิดง่าใหญ่เกิดสิเป็นหมากเบิดค่ะพี่น้องอืม นี่แหละพี่น้องค่ะยายจ๋าพาพี่พาน้องมาเบิง เมียฝรั่งบ้านนอกบ้านนอกการทำไร่นาสวนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่แหละมาไถไร่ไถนา จังใดก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ มาส้นน้ำกันแล้วชีวิตของเมียฝรั่งบ้านนอก อันนี้ก็กล้าผักบุ้งค่ะ กำลังสิเกิดคือกันกล้ารุ่นแปลงนั่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ท้ายนี้ยายจ๋าก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคน เอฟ ซี ทุกคน ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ